สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่นานะครับใกล้ทะเล เนื้อที่ 6 ไร่นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านสุนทรภู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิ 177 กิโลเมตร ที่ดินก็ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะเลยนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ในรัศมี 200 เมตร ก็มีเพื่อนบ้านเป็น 10 หลังเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านของชาวต่างชาตินะครับ ที่ดินปัจจุบันก็เป็นที่นานะครับ ใกล้กับชุมชนแหลมแม่พิมพ์นะครับ เข้ามาทางหลังอนุสาวรีย์สุนทรภู่เลย ที่ดินปัจจุบันก็ไม่ได้ปลูกข้าวแล้วนะครับ ก็เป็นนาข้าวเก่านะครับ เหมาะที่จะเอาไว้ทำโคกหนองนาหรือว่าทำร้านกาแฟทำคาเฟ่นะครับ หรือว่าจะเอาไว้จัดล็อกขาย ห่างจากชายหาดก็ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ดินก็จะเป็นสี่เหลี่ยมยาวหน้ากว้าง 44 เมตรนะครับ ด้านลึกก็ประมาณ 200 เมตร ห่างจากตลาดนัดวัดโรงเรียน ร้านสะดวกซื้อก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ โรงพยาบาลตำบลก็ประมาณ 2 กิโลเมตร ในที่ดินปัจจุบันก็เป็นที่ว่างเปล่านะครับ เป็นที่นาเก่า เข้าได้ 2 ทางนะครับ การเดินทางจากที่ดินไปศูนย์ราชการอำเภอแกลงก็ประมาณ 15 กิโลนะครับ ไปห้างใหญ่ไปโลตัสใหญ่ไปศูนย์ราชการอำเภอแกลงก็ 15 กิโลเมตรนะครับ หน้าที่ดินกว้าง 44 เมตร ด้านลึกก็ประมาณ 200 เมตรนะครับ ติดกับถนนคอนกรีตกว้าง 44 เมตรนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตก็มีพร้อมเลย ทะเลสวยหาดทรายขาวนะครับ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้น เหมาะที่จะทำเป็นโคกหนองนาหรือว่าร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ ลักษณะที่ดินก็แปลงจะเป็นดังรูปนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับเนื้อที่ 6 ไร่เศษ เจ้าของตั้งราคาไว้ไร่ละ 800,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อ 0890986866 0656654979 ครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เรามีที่ดินให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปครับ มีบ้านมีที่ดินต้องการขาย ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ขอบคุณครับ